อดีตพิธีกรชื่อดัง หนีหมายจับแชร์ Forex ทรี ดี ล็อตเดียวกับพิงกี้ ปัจจุบันเผ่นออกไทยใช้ชีวิตสุขสบาย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ว่าที่ร้อยตรีธนกิจ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยความคืบหน้าคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ยืนยันแล้วว่า นิคนิโค หรือนิโก้ อดีตพิธีกรชื่อดัง สามีนักแสดงสาวที่ถูกออกหมายจับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ล็อตเดียวกับพิงกี้ หนีหมายจับจริงซึ่งปัจจุบันทราบว่านิกได้พาลูกและภรรยาย้ายไปใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย สำหรับนิคนิโคเคยมีผลงานในวงการมาแล้วทั้งการแสดงเรื่องรอดอ เขาชนผี ที่เขาชนไก่ สองพันสิบห้า และการเป็นพิธีกรหนุ่มจากรายการสตรอเบอรี่ครับเค้กของช่องสามก่อนจะแต่งงานกับจอยพัชรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตอนนี้สาวจอยก็กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่ที่ต่างประเทศส่วนความสัมพันธ์ของนิกกับกระทิงขุนณรงค์ พระเอกหนุ่มก็ยอมรับกลางรายการโหนกระแสว่ารู้จักกับนิกเพราะเป็นพี่เขยของแฟนสาว เลยสนิทกัน และนั่นทำให้เขาได้รู้จักกับนายอภิรักษ์เจ้าของ Forex ทรี ดี
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ